สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาไปเก็บมัลเบอรี่นะครับ เห็นบอกว่าลูกดกดกนะครับ นี่ครับออมแอมออมแอมแถวๆนี้แหละ <laughs> สวยงามไหมครับท่านผู้ชม สีบานเย็นนะครับ สวยงามเลยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บมัลเบอรี่กันต่อเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับผม ไงครับท่านผู้ชม อันนี้ดอกคูณนะครับ ช่วงนี้จะมีแต่ดอกนะครับไม่มีใบนะครับ ดอกเขาสวยงามเลยนะครับ ดอกหญ้าแบบนี้ที่บ้านท่านผู้ชมมีไหมครับ สวยงามไหมครับผม <laughs> อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ ถอนจริงยิ่งถอนก็ยิ่งเกิดนะครับ โอ้เหนื่อยแทน แต่ดอกเขาก็สวยนะครับ ครับท่านผู้ชม เราก็มาถึงแล้วนะครับ มัลเบอรี่ลูกงามๆเลยนะครับ ลูกใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับผม ลูกดกมากนะครับ มาเก็บช่วยกันเลยนะครับ เก็บไม่ไหวแล้วครับ เยอะขนาดนี้ ไม่ได้มาดูไม่ได้มาดูนานแล้วนะครับสวนนี้ ปลูกทิ้งๆไว้งั้นแหละครับ ใครผ่านมาก็มาเก็บได้เลยนะครับผม
พี่ต้นใหญ่ปะ นี่ลูกอ่อนๆหนูเก็บได้ยังเนี่ย
อ่าเก็บเลยเก็บเลย ไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้ว เอาลูกแหล่ๆเด้อมันค่อยแซ่บกินแล้วปากสีแดงดำๆ
นี่แล้วเนี่ย
<laughs> เวลากินลูกอย่างนี้นะครับ เหมือนแม่นาคกินหมากเลยนะครับผม
เดินเก็บเมื่อวาน เดินเก็บเมื่อวาน
นี่แหละสาเหตุหนึ่งที่ไม่อยากกินครับกินได้นะแต่ว่าไม่อยากจะจับ จับแล้วมือมันจะแหล่ครับ <laughs> รู้ไหมครับ เวลามือแหล่มันเป็นสียังไงสีแหล่ๆโอ้เป็นตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยากเก็บนะแต่กลัวมือเลอะครับ
ไม่ไกล
โอ้ ลูกใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ นี่ครับลูกเล็กๆเขานะครับ โอ้ ดกมาก อะไรที่เราแบบ ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะเขาจะลูกดกนะครับ สังเกต แต่เวลาเขาจะสุกลูกเขาก็จะเต่งตึงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้มันกำลังเหิมๆนะครับ <laughs> รู้จักไหมครับคำว่าเหิมๆฮะ หรือว่าหำๆนั่นแหละครับ ดูคนดูคนเก็บนะครับ ดูวิธีเก็บของเขานะเขากลัวมือแหล่นะครับแค่กรรไกรโอ้ยพิถีพิถันหลายสิได้กินบ่น้อมื้อนี้ฮะ
อืม
เดี๋ยวจักโลกล่ะ
หลายลูก
กินมื้อนี้แล้วไม่ได้กินมื้ออื่นนะ
อืม
ดูสิครับท่านผู้ชม เป็นตาสะอ่อนบ่ อันนี้แค่สองต้นนะครับอันนี้ต้นเล็กมันนะครับ หนักจนว่าผ้างากองเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ <laughs> หนักโลกพะนะโอ้บ่แม่นนะ
โอ้โหลูกเล็ก
ดูสิครับท่านผู้ชม ดกไหมดกไหม ลูกเป็นปั่นเป็นปั่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเก็บซอยกัน
โอ้โหเพียบเลยอะ ลูกเล็กๆอ่ะ
อันนี้ <laughs> มันหนักลูกมันดูสิครับโน้มลงมาเลยนะครับ เห็นไหมครับลูกแหล่ๆดำๆนั่นแหละครับ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ดูสิ
ขนาดซูมขนาดนี้ยังมองไม่เห็นนะครับ
โอ้ยหลวง
เห็นแต่สีแดงๆสีดำๆก็มองไม่ค่อยเห็น มาชมต้นใหญ่กันเลยนะครับต้นนี้ใหญ่นะครับ
ต้นนี้อ่ะ ลูกเล็กแบบ
ลูกเล็กตะเลาะตะเลาะ ตะเอะตะเอะวะดิโอ้ ไม่อยากกินนะแต่ไม่อยากจับ กลัวมือดำ ดูสิครับท่านผู้ชม ลูกดกมากๆมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนบ้านคอยนี่แหละ อันนี้ ก็กินได้นะแต่ออก จะออกเปรี้ยวนิดนึงครับถ้าประมาณนี้ครับ ต้องลูกดำๆนะครับถึงจะหวาน ดำๆดำๆประมาณไหนอ่ะ <laughs> นี่นะครับออก โดนแสง ดำๆประมาณนี้ ดูแต่ละพุ่มแต่ละพวงนะครับ ดกมาก คงอีกนานครับ ชุดนี้ งงกับกล้องครับพี่น้อง ไม่รู้อยู่ไหน นี่ครับลูกดำๆ กำลังจะหวานเลยนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ เก็บช่วยกันหน่อยเร็วใครอยู่แถวนี้นะครับ โอ้ไปโดนนิดเดียวมันก็ร่วงแล้ว กินลูกร่วงนี่แหละมือจะได้ไม่เลอะ หวานจริงๆเลยอ่ะ นี่ครับต้นนี้เขาต้น ต้นใหญ่กว่าสองต้นเมื่อกี้นะครับ เป็นไงครับ ลูกดกไหมครับท่านผู้ชม โอ้นะครับสองต้นนั้นก็อยู่ ไม่ห่างกันนะครับ เอาเก็บไว้ไว้มันฮ้อนแดด ไฟสีดำ <laughs> ตอนนี้ยังดำไม่พอนะครับ
ไม่รู้จักเลย
อาบแต่แดดวันวัน ลุงป๊อกพาเลาะอาบแดด พวกนี้มันกำลัง จะไม่เต็มที่นะครับยังไม่หวานนะจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง เห็นไหมครับท่านผู้ชม
โอ้แม่ร่วง
ลองชิมดูสิ
ร่วงที่ไหน
อือหือ ยังไม่หวานเลย ตอนนี้กำลังหวานตานะครับ
อันนี้เอาให้กินหวานหวาน อ่ะ กินนะ
ไหนเอามาชิมหน่อยสิ โอ้อันนี้ก็สิหวานเนาะ อืมหวานจริงๆเลยท่านผู้ชม
โอ้ยร่วง
แต่กินแล้วปากจะดำนะครับ
โอ้ร้อนหนาวหนาว
<laughs> อย่าไปยิ้มให้ใครนะครับเดี๋ยวก็จะว่าแม่น่ากินหมาก <laughs> อันนี้คือบวบนะครับบวบแล้วก็ฟักทอง
ดำที่ไหน
แล้วก็อะไรนะ น้ำเต้า อันนี้เป็นร้านของเขานะครับ ปลูกทิ้งไว้ก็ไม่มีเวลามาเก็บแล้วครับก็ปล่อยให้เขาอย่างเงี้ยใครผ่านมาก็เก็บกินเองก็แล้วกันครับ นี่ครับน้ำเต้าอดโปดเอ็ดเปียดอยู่ บวบก็แห้งทิ้งแล้วครับ เอ๊ะน้ำเต้าตอนนั้นมันเยอะนะ ไม่รู้ใครเอาไปทำของขลังกันหมดแล้ว ลูกไม่ค่อยงามลูกกลมๆเขาจะเอาไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คุณนายตื่นสวยโอ้ตื่นสายนะครับ เสียบทิ้งไว้ตามยางรถเนี่ยครับ แต่ดอกก็งามนะครับหลายชั้นเลยครับ เป็นชั้นๆเลยนะครับ อันนี้ก็ น้องๆที่บ้านเขาก็ปลูกทิ้งไว้นะครับ ปลูกผักลอยฟ้านะครับ กินได้นะครับ นี่ก็เป็นแตงกวานะครับ ปลูกไว้ในบ่อซีเมนต์นะครับ ข้างๆบ้าน กำลังจะมีช่อดอกแล้วครับอีกไม่นานก็คงได้ ชิมแล้วนะครับ มาชม หน่อไม้กันหน่อยสิ หน้านี้ไม่ใช่หน้าหน่อไม้ก็คงไม่มีแล้วครับ ต้องรอโน้นนะครับ ประมาณ เกือบ สิงหาแล้วนะครับจะออกเยอะครับ นี่ก็เป็นยอดชะอมนะครับหรือว่าผักขาบานเฮ้านั่นแหละครับ อันนี้ก็ต้อง ขยันตัดแต่งนะครับมันจะได้ไม่สูงครับ ถ้าเรา ไม่กินแล้วก็กรรไกรตัดทิ้งนะครับตรงยอดเขาอย่าให้เขาสูงมากครับ ถ้าปล่อยให้เขาสูงนะพวกนี้ <laughs> ต้องใช้บันไดลิงนะครับถึงจะถึงเขาได้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ใช้ยางรถเก่าๆนะครับ มาใส่ดินใส่ขี้วัวนะครับ แล้วก็มาปลูกพวกบวบหรือว่าแตงกวานะครับ เป็นพืชผักอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นโดมนะครับ ทำเป็นซุ้มขึ้นไป เวลาเขาออกลูกมานะครับ เห็นไหมครับ ทำเป็นซุ้มเป็นลานแบบนี้นะครับ ทำทีเดียวนะครับ ปลูกได้ตลอดนะครับ ก็คือด้าน ถ้าเราทำแบบนี้ ด้านล่างเราก็สามารถทำเป็น โรงรถก็ได้นะครับท่านผู้ชม ที่บ้านใครมีที่ว่างก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับ รับรองเวลาเขาออกลูกมานะครับ พวกบวบพวกอะไรนี่ ห้อยลงมาเหมือนกับ เวลาเราไปงานวัดเหมือนลูกโป่งนะ ห้อยตรงเตงเยอะแยะเลยนะครับ เห็นแล้วนะ ตาสะอ่อนตัวพี่น้อง <laughs> ต้นนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ ก็ปลูกทิ้งลองดูไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่าไม่รู้ลูกมันจะเป็นลูกไงจะเหมือนลูกมะพร้าวแบบปลูกภาคอีสานเนี่ยอะโวคาโดยโสเด้อลองปลูกเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยพอหรือยัง
พอแล้วเหนื่อยแล้ว ร้อนด้วย
เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพกันนะครับ อยู่ไม่ได้แล้ว ร้อน เดี๋ยวดำ <laughs> สันดอกว่าปกติกับขาวก็หยวกกล้วยนะพี่น้องเอ้ย
สูงเยอะมาก
หยวกกล้วยตากแห้งสันดอก <laughs>
ไม่ไม่ถึงอ่ะเยอะมาก
อืมพอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละรู้แล้วพอ
ให้เด็กๆเข้ามาเก็บกินบ้างเถอะ
อืมเดี๋ยวจะบอกให้มาเก็บ
นะครับท่านผู้ชม ลูกดำๆเนี่ยครับ
โอ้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 
อืม ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
โอ้บอกเนี่ย
อันนี้ก็คือมะนาวนะครับ มะนาวต้นนี้ก็คือใช้เพาะเมล็ดนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีลูกไม่ไม่มีลูกเลยนะครับ จะเน้นเป็นพันธุ์ดูไบซะมากกว่าครับ ก็ถ้าเราตอนกิ่งมานี่ลูกเขาจะดกครับพวกนี้ อันนี้พันธุ์ดูไบนะไม่ใช่แป้นพิจิตรนะครับ อันนี้ลิ้นฟ้านะครับมีใครรู้จักมั่งนะครับ ต้นลิ้นฟ้าหรือว่า ต้นเพกานี่เองไม่รู้ภาษาแต่ละท้องถิ่นเขาเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้นกล้วยนะครับที่บ้านท่านผู้ชมเรียกต้นอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ที่บ้านเรียกต้นกล้วยนะครับ
ดูกิ่งนี้ดิ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเขาหนักลูกเขา กิ่งเอ็น ย้อยระโยยระยะหมดเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาดูมาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับปูนปูน